เราหวังดีกับเธอนะ
และเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
หัวหน้าบอกค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
เด็กชายปีดีทำไมถึงไม่เอาหนังสือมาโรงเรียนคะ เด็กชายปีดี
ครับ
ทำไมถึงไม่เอาหนังสือมาโรงเรียนคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียน อ่ะมีใครเห็นปีดีบ้างไหมคะปีดีไปไหน ปีดีไปไหนคะใบเตย อ่ะใบเตยไปตามปีดีให้ครูหน่อยสิคะ
เธอชอบปีดีเหรอ
ใช่เราชอบปีดีเราหวังดีกับเขานะเราอยากให้เขาตั้งใจเรียนและเรียนจบ
อ๋อ
อันนี้มันเป็นเครื่องหมายนะต่อไปมันต้องติ๊กตรงไหน
ตรง ตรงไหนคะ ตรงไหน ดาววันลูกลา เป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอ
รักมิใช่ ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักมิใช่ภูผาจุดจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม รักบางคราพาใจข้าเศร้าหมอง บางครั้งจองให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่ จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป รักคือดวงจันทร์รักคือดวงจันทร์รักคือตะวันรักคือตะวันรักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉันแต่รักฉันคือฝันไป ฝันไป ลงดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผา จับจอง ใจใครมองหารักกันทำไม ลา ลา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  ลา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  ลาลา รักคือดวงจันทร์รักคือดวงจันทร์รักคือตะวันรักคือตะวันรักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉันแต่รักฉันคือฝันไป คือฝันไปลงดวงใจ